กลับไปหาพี่ทวีติ้งต่างพี่ทวีเป็นลุงตู่วันนี้นะผมอยากจะถามพี่ทวี
โอ้พี่ทวีไม่รับได้ไหม
พี่ทวีจะจะเลือกเลือกเอ่อเอาเก้าอี้รัฐมนตรีที่ว่างอยู่สองตัวเนี่ยไปลองก้นให้ให้ตามข้อเสนอของของกลุ่มไหนของกลุ่มกลุ่มลุงป้อมหรือกลุ่มเอ่อคุณคุณเอ่อเสี่ยเฮงนะครับก็คือทางฝั่งเสี่ยเฮงเนี่ยก็ดูเหมือนจะเปิดสองชื่อมาก็คือเป็นเอ่อคนมาจากกาญจนบุรีกับอีกคนนึงมาจากชลบุรีอีกฝากหนึ่งก็จะมาจากกำแพงเพชรกับประธานยุทธศาสตร์พรรคพี่ทวีจะจะยังไงจะจะรอมชอมยังไงครับ
คือ คือก่อนที่บอกว่าผมเป็นนายกต้องไปเสกก่อนนะ
<laughs>
<laughs> คืออย่างนี้ผมคิดว่า ประเด็นที่คุณสุปันพูดมาเนี่ย
ครับ
เห็นด้วยนะฮะแต่อยากจะเสริมว่าปัญหาเนี่ย
เออ
ที่ที่ทางพรรคกับนายกเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ไม่ไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้เนี่ย มันคงไม่ใช่ปัญหาด้านใดด้านหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะ ปัญหาจริงๆแล้วตั้งแต่คอสชแล้ว นะ
อืม
นายกเนี่ยเป็นคนที่ผมเคยคุยกับท่านกับรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
ผมก็ไม่ได้ว่าเข้าพบท่านได้ง่ายๆนะ
ครับ
นะฮะคือคือหมายว่า
อืม
มีกรอบค่อนข้างกว้าง
อืมอัตวิสัยสูงมาก
นะฮะ อ่ามีกรอบค่อนข้างแข็งแกร่งมากจะจะฝ่าเข้าไปจะอยู่แค่สามพี่น้องอ่ะนะฮะ
เออ อืมอืม
แล้วหลังเลือกตั้งแล้วพฤติกรรมอย่างนี้ก็ไม่ยังไม่เปลี่ยนอ่ะ นะก็ยังอยู่วงใน
อืม ครับ
แม้แต่ว่ารัฐมนตรีที่เป็นทหารด้วยกันในช่วงแรกๆคสชเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะจะเข้าถึงนะ
อืม
อืม
นะมีวงในมีวงนอกมีชั้นแต่พอเป็นนักการเมืองจะใช้รูปแบบนี้ไม่ได้
อืมอืม ครับ
นักการเมืองเขาไม่เคยเจอ
อืม
ครับ
ว่าว่าทำแบบนี้ไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยจะไปพบจะไปอะไรต่างเนี่ยโอ้โหแล้วก็ยังถูกคนข้างตัวกีดกันถูกแรงต่างเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นนายกเพราะผมนะ
ฮะ เออเออ อืม อืม
แรงต่างนะอันนี้นะฮะผมว่าความรู้สึกนี้ไม่เฉพาะพลังประชารัฐนะ
ครับ อืม
เป็นความรู้สึกของหัวหน้าพรรค ร่วมทุกพรรค
อืม
นักการเมืองรัฐมนตรีของพรรคร่วมทุกพรรคที่มีความรู้สึก
อืม อืมต่อผู้นำรัฐบาล
แต่เพียงแต่แต่เพียงว่าสองพรรคนั้นมีความเก๋ากว่ากล้ำกลืนเป็น
อืมอืมอืม
อืม
นะฮะรู้จักกล้ำกลืน
ครับ อืม
นะฮะ แต่
อืม
อีกพรรคหนึ่งเนี่ย นะฮะกล้ำกลืนไม่เป็นเพราะพวกเราเป็นเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีกันนะฮะ
เออ ครับอืม
อะไรต่างพวกนี้นี่คือปัญหาของของนายกคือว่า
อืม
เราถ้าเราจับคำสัมภาษณ์มาตลอดเนี่ย
อืม
หรือนายกพูดในสภาเนี่ย
ครับ
นายกจะจะจะดูถูกนักการเมืองมาตลอดอะ
ใช่
นะฮะอันนี้ต้องยอมรับแต่ว่าในการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมันทำอย่างนั้นไม่ได้
ครับ อืม อื ม
อันนี้นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกต่อว่านี่คือที่เป็นห่วงไงครับว่าท่านท่านนายกเองไม่ไม่ไม่ปรับเนี่ย
อืม อือฮึ
ปัญหามันไม่ได้เกิดที่ท่านขาลอยแล้วท่านจะหลุดนายกไม่ใช่ปัญหาหรอก
อืม
นั่นเป็นปัญหาของท่านแต่ปัญหาว่าถ้าหากว่ารัฐบาลมันคลอนแคลนไม่มีเสถียรภาพแล้วภาพออกมารัฐบาลทะเลาะกันนะยิ่งใกล้เลือกตั้งเดี๋ยวพรรคร่วมอีกสองพรรคก็ต้องงอแงละนะฮะนี่ธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติของพรรคร่วมรัฐบาลทุกๆยุคสมัยพอถึงจุดหนึ่งจะต่างคนต่างต้องเสี่ยงชิงคะแนนกันอะไรต่างพวกนี้นะฮะเมื่อคลอนแคลนเนี่ยในขณะที่บ้านเราเองยังมีปัญหานะ
ครับ ครับ อืม ใช่ ใช่ ครับ อืม ครับ อะฮะ อืม
วัคซีนนะฮะมีปัญหาโควิดมีปัญหา
อืม
เศรษฐกิจมีปัญหา
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวนี้นักลงทุนเนี่ยนะฮะอย่างที่ผ่านมาฮะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราพยายามที่จะหาคะแนนนิยมกับประชาชนด้วยรูปแบบประชานิยมเก่าๆนะฮะ
อือฮึอือ
ซึ่งเราพูดกันอยู่ตลอดนะฮะ
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันเราก็ จะดึงต่างชาติด้วยการขายของถูกอะนะฮะ การให้ต่างชาติออกมามาซื้ออสังหาริมทรัพย์เก้าสิบเก้าปีเก้าสิบปีแล้วแต่หรือการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ย
ใช่ อืม อืม อือฮึ
ซึ่งบ้านเรามันชินกับการที่ให้ของถูกกับนักลงทุนต่างชาติมาตลอดนะ บี โอไอ
เออ
ของเราเนี่ยนะนั่นคือทั้งๆที่ว่า
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะมาเพราะว่า
เดี๋ยวนะ
บ้านเราให้ของถูกหรือมีแรงจูงใจ
พี่ทวีเปิดช่องเรื่อง บี โอ ไอ ผมขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดหนึ่ง ทำตัวเป็นไผ่แทรกกอ บี โอ ไอ เนี่ย ผมอยากจะพูดอย่างนี้เลยว่า ในระยะเริ่มต้นเนี่ยดี แต่มาระยะที่ผ่านมาเนี่ยห่วย และเป็นตัวการที่ทำให้เกิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำ ผมกล่าวหาแบบนี้เลย ทำไมเพราะว่า
อืม
พี่ทวีอยู่กับเศรษฐกิจมานาน ก่อนหน้านี้เนี่ย บี โอ ไอ มีการกำหนดเขตส่งเสริม หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมสิทธิประโยชน์ให้ตามเขตส่งเสริม
อ่าใช่
หนึ่ง สอง สาม แต่ทุกวันนี้มันลื้อหมดไง
อ่า
มันลื้อหมด ถามว่านักลงทุนจะเลือกไปตรงไหน มันก็ต้องเลือกที่เป็นไข่แดงสิ
อ่าใช่ใช่
มันก็เกิดความกระจุกตัว ตามบ้านนอกคอกนา มันก็ไม่ไปแล้วสิ ไอ้เขตส่งเสริมที่สามที่ได้สิทธิประโยชน์สูงที่สุดเนี่ย มันไม่มีแล้วไง ก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะไปไง
อืม
ช่องว่างความเหลื่อมล้ำมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ไง มันก็กระจุกตัวกันอยู่เฉพาะบางจังหวัด
ครับ
มันไม่ไปแล้วไอ้จังหวัดไกลปืนเที่ยง เสียงปืนลั่นตามคำของของคุณสุปันน่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วถามว่า บี โอ ไอ เคยทบทวนบทเรียนตรงนี้ไหม เป็นความล้มเหลวของคุณในการส่งเสริมการลงทุน ที่ไปทำให้เกิดช่องว่างของการลงทุนอย่างมหาศาล เชิญครับพี่ทวี
ครับก็คือจะพูดถึงว่าถ้ารัฐบาลไม่มั่นคงเนี่ย
อ่าฮะ เออ
นะเศรษฐกิจอยู่อย่างนี้นะฮะเราจะดึงนักลงทุนเนี่ยเดี๋ยวนี้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยเขาไม่ดูว่าคุณจะให้อะไรเขาหรอก
ครับ
เพราะทุกประเทศมันให้หมด
ครับ ฮะ
นะฮะไม่ว่าประเทศข้างๆเราเนี่ยสิทธิประโยชน์จูงใจไม่ได้ด้อยกว่าเราแต่สิ่งที่ก็เหนือเราคือความมั่นคงของรัฐบาล
เออ ครับ อ่า
นะ
ครับ
นักลงทุนต่างประเทศที่ไปลงทุนเวียดนามหรือย้ายจากไทยไปเวียดนามเนี่ย
อืม
คำตอบเดียวคือ แรงงานราคาถูกคุณภาพดีกว่ากับรัฐบาลมีความมั่นคง
ใช่
นะฮะซึ่งสองประเด็นนี้ถ้าตราบใดเขาไม่มั่นใจนี่ครับว่า
ครับ อืม
รัฐบาล ของเราเนี่ยจะต้องยุบสภาเมื่อไหร่เลือกตั้งเมื่อไหร่นะฮะแล้วต้องเปลี่ยนรัฐบาลไหมเปลี่ยนนโยบายไหมอะไรต่างพวกนี้
ง่อนแง่น อะฮะ ครับ อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงผมคิดว่านักการเมืองมักจะมองแค่มุมของการเมือง
ครับ
นะแต่จะไม่มองถึงเรื่องของเศรษฐกิจว่ากระทบอย่างไรบ้างนะฮะ
อือฮึ อืม ครับ
เราคิดว่าจะเอาของถูกไปไปขายเขาไปแลกเขาให้เขาเข้ามาเนี่ยแต่จริงไม่หรอกครับเดี๋ยวนี้นักการเมืองต่างประเทศเนี่ยก็ดูเรื่องความมั่นคง
อือฮึ อืม ใช่
นะแล้ว
ใช่
สองสามปีผ่านมาเขาดูว่าประเทศนั้นมีการทุจริตไหม
อือฮึ อือฮึ
นะเพราะว่ามันเป็นต้นทุนของเขาอะ
ครับ
นะฮะหลายหลาย
อือฮึ
หลายคนที่ต้องย้ายฐานออกไปขอ บี โอ ไอ ออกมาแล้วเนี่ยไม่ยอมลงทุนต่อเพราะว่าอะไรฮะ
อืม ครับ
พอจะไปดูที่สร้างโรงงานที่ต่างจังหวัดที่ตัวเองได้สิทธิประโยชน์ปั๊บเจอเจอเจ้าถิ่นมาขอใต้โต๊ะแล้วว่าเฮ้ย
อืม อืม ครับ อาอา
คุณต้องจ่ายผมเท่าไหร่ค่าคุ้มครองเจอเจ้าถิ่นบอกเฮ้ยคุณต้องใช้รถของบริษัทผม
ครับ
ถมดินนะอะไรต่างๆมีเยอะมากที่ที่ที่ต้องย้ายออกไปลงทุนที่อื่นเวลาเขาขอเนี่ยเขาขอไว้เนี่ยเขาไม่ลงทุนแล้วไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเขาได้
อืม ครับเออ อือฮึ อืม อือฮึ ครับ ใช่
แต่ตัวเลขที่เราประกาศเนี่ยคือเราประกาศยอดที่ขอนะประชาชนมักจะเข้าใจ
อายอดคำขอไม่ได้ ไม่ได้ลงทุน
นะฮะเราไม่เคยประกาศเลย
เออแล้วเอาตัวตัวเลขคำขอมาโชว์ครับ
อ่าเราเราไม่เคยประกาศเลยว่าเนี่ยลงทุนจริงๆเท่าไหร่
เออ ครับอือฮึ
นะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลเองก็ไม่เคยทบทวนเรื่องอย่างนี้
อือฮึ
นะฮะแล้วผมคิดว่าถ้ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนะฮะ
อืม
คือปกตินะฮะ มาจากการเลือกตั้งที่มีทหารเป็นนายก
อือฮึ
ต่างชาติก็เริ่มเหล่เริ่มมองแล้ว
อืม
แล้วก็มาเจอ นะสถานการณ์ที่รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ
ครับ
ต่างๆพวกนี้แล้วมีปัญหาเรื่องทุจริตในรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ อืม
มันเป็นองค์ประกอบทำให้นักลงทุนไม่อยากเข้ามา
อือฮึ อะฮะ
นะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนั้นคิดว่ามันไม่ได้มีผลต่อพรรคพลังประชารัฐอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม
นะฮะมันไม่มีผลต่อนายกอย่างเดียว
ครับ
แต่มันมีผลเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ
ใช่ อะฮะ
นะฮะผมคิดว่าอยากจะฝากทิ้งท้าย